สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะพามาดูนะคะ คุณธงชัยนะคะ สวนสมรม ทำการเพาะ เมล็ดที่เห็นนะคะ เรียกว่าเมล็ด วอเตอร์เครส นะคะ วอเตอร์เครส นะคะ วอเตอร์เครส ไม่ใช่ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ เป็นคนละตัวกันนะคะ ต้องบอกว่าหลายหลายคนนะคะ เข้าใจว่าผักเป็ดญี่ปุ่นก็คือ วอเตอร์เครส แต่จริงๆมันเป็นคนละตัวกันนะคะ
เนี่ยดูเนี่ยดูเม็ด
นี่ อันนี้คือ
เนี่ยให้โฟกัสกันต้องโฟกัสกัน
เมล็ด เมล็ดของเจ้า
ต้องตรงขาวต้องตรงขาวนี่
โฟกัสไม่ได้ ไม่ได้ นะคะ นี่ มันก็จะไม่ไม่ชัดเนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือเมล็ดของ วอเตอร์เครส นะคะ แล้วเราก็ทำการมานะคะ เพาะเมล็ดลงไปใน เขาเรียกอะไร ฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำ แล้วเวลาไปปลูกนะคะ วอเตอร์เครส จะต้องปลูกในดินที่มีความฉ่ำน้ำ มีน้ำอยู่ด้วยนะคะ ไม่ได้ปลูกในแปลงแห้งๆนะคะ ต้องปลูกในดินที่มีความฉ่ำน้ำ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า water นะคะ cress water ก็คือปลูกในน้ำนะคะ ปลูกในดินที่มีน้ำนะคะ รสชาติก็จะเป็นส่วนตัวเนาะ ส่วนตัวมีความคิดว่ามันคล้ายกับวาซาบินะคะ ซึ่งจะต่างกับผักเป็ดญี่ปุ่นเลย ผักเป็ดญี่ปุ่นจะไม่มีรสไม่มีชาตินะคะ ตัวนี้จะมีรสชาตินะคะ วอเตอร์เครส จะมีรสชาตินะคะ เจ๊ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ที่เขาเรียกไอ้นี่หรือเปล่า ผักน้ำเบตงอ่ะ เป็น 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 เป็นชื่อแล้วเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะไอ้เจ้า วอเตอร์เครส แต่อันนี้ที่มั่นใจเพราะว่าเจ๊ไปศึกษาข้อมูลของเมืองนอกมาแล้ว ก็คือไอ้ตัวเนี้ยที่บอกว่ารสชาติคล้ายวาซาบิเขาคือ วอเตอร์เครส นะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้เมืองนอกนะคะ เป็น เป็นกึ่งไม้น้ำนะคะ เพราะว่ามันต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงด้วยนะคะ อยู่แบบที่ชื้นๆฉ่ำๆนะคะ นี่เป็น เป็นตัวเนี้ยคือที่บอกว่าราชินีผักนะคะ ถ้าใครสงสัยว่าเห็นเม็ดแล้วไม่รู้ต้นหน้าตาเป็นไงนะคะ ไปย้อนดูนะคะ ใน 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 เฟซบุ๊ก นะคะ ของคุณธงชัยฟักตูมนะคะ พิมพ์ว่า วอเตอร์เครส นะคะ จะเห็นว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะคะ จริงๆมันก็คล้ายกับ กับตัวผักเป็ดนะคะ แต่ไม่ได้เหมือนนะคะ แค่มีความคล้าย ยิ่งถ้าได้ชิมรสชาติจะรู้เลยว่าคนละเรื่องเลยนะคะ อีก อีกตัวหนึ่งผักเป็ดไม่มีรสชาติ แต่ วอเตอร์เครส นี่แบบออกแนววาซาบิเลยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้พามาดูกันเพาะนะคะ เพาะเมล็ด วอเตอร์เครส นะคะทุกคน โอเคค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้สวนสมรมด้วย แล้วก็ฝากเข้าไปกดตามใน ช่องนะคะ YouTube ช่องธงชัยสวนสมรมนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมมีนู่นนี่นั่นในสวนที่เราทำมาให้ดูเรื่อยๆแบบนี้นะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ